สวัสดีจ้า ตอนนี้พวกคุณอยู่กับปากเปล่า วันนี้เราจะมาสปอยเรื่อง ยี่สิบเอ็ด วันฉันรักเธอ เรื่องราวเกี่ยวกับนักเรียนสาวรุ่นพี่คนหนึ่ง ที่แอบชอบหนุ่มรุ่นน้อง เธอเลยตัดสินใจใช้เวลา ยี่สิบเอ็ด วัน ตามจีบหนุ่มรุ่นน้องคนนี้ซ้ำๆ เพื่อให้เขาชอบเธอให้ได้ สุดท้ายแล้วเธอจะทำสำเร็จภายใน ยี่สิบเอ็ด วันไหม รุ่นน้องจะมีใจให้เธอบ้างหรือเปล่า เรื่องราวจะเป็นยังไงมาดูกัน เริ่มเรื่องกันที่แม่สาวหน้าสวยใส่ชุดรอดอสุดเท่คนนี้ เธอชื่อว่าพี่เจน เรียนอยู่ชั้นม หก เรียกได้ว่าแทบจะเป็นดาวโรงเรียนเลยทีเดียว เพราะมีน้องๆแอบปลื้มกันเป็นขบวน เวลาถึงวันวาเลนไทน์ก็จะมีคนเอาสติกเกอร์มาลุมแปะ จนเสื้อเกือบจะหายใจไม่ออก แถมดอกกุหลาบยังได้เยอะจนคิดว่าเอาไปถมที่ได้เลย และไอ้หนุ่มหน้ามึนคนซื่อนี่ก็คือกีตาร์ เขาเป็นคน introvert ชอบอยู่เงียบๆคนเดียว และเป็นไอ้หน้าไก่อ่อนที่พี่เจนกำลังแอบชอบอยู่ ทุกคนในโรงเรียนลุมชอบพี่เจน แต่ไม่มีใครรู้เลยว่าสายตาของพี่เจนเอาไว้มองกีตาร์อยู่ทุกวัน จนวันหนึ่งพี่เจนรู้สึกทนไม่ไหว ก็เลยเอาเรื่องนี้ไปปรึกษาเพื่อนสนิท ให้ช่วยสืบให้หน่อยว่าน้องคนนี้เป็นใครกันแน่ เช้าวันต่อมาเพื่อนสนิทของพี่เจนก็รีบเข้ามาหาในห้องทันที พร้อมกับบอกข่าวดีว่าได้ไอจีน้องกีตาร์คนที่พี่เจนแอบชอบมาแล้ว พร้อมกับเล่าแผนการเบื้องหลังให้พี่เจนฟัง ภาพตัดไปเมื่อวานตอนเย็นระหว่างที่กีตาร์กับเว้นนั่งเล่นกันอยู่หลังเลิกเรียน แต่เว้นมันก็เอาแต่นอนไม่สนโลก กีตาร์ก็เลยเดินไปซื้อน้ำคนเดียว พอตอนนี้คอแห้งจะเป็นทะเลทรายซาฮาราแล้ว เพื่อนสนิทของพี่เจนที่เดินผ่านมาพอดีก็ได้โอกาสเหมาะเข้าไปหาเว้นเพื่อนของกีตาร์ทันที พร้อมกับยื่นเงินให้ ยี่สิบ แลกกับ ไอ จี ของกีตาร์และข้อมูลว่าเป็นใครชื่ออะไร ด้วยความที่เว้นเป็นเพื่อนที่ดีมากไม่ขายเพื่อน เงินเท่านี้ซื้อเขาไม่ได้แน่นอน พี่ก็เลยต้องยื่นเพิ่มให้อีก ยี่สิบ เว้นก็รีบรับเงินและให้ข้อมูลไปอย่างไว ว่าชื่อกีตาร์สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า น้ำหนัก หกสิบห้า เรียนอยู่ชั้นม ห้าทับสี่ ชอบวาดรูปชอบฟังเพลงชอบกินช็อกโกแลตมาก แถมยังชอบเล่นกีตาร์และรักแมวอีกด้วย ภาพตัดกลับมาปัจจุบันพี่เจนก็เหมือนจะดีใจที่รู้จักกีตาร์มากขึ้น แต่ก็ดันติดข้อสุดท้ายซะงั้น เพราะกีตาร์ดันเป็นคน introvert ซึ่งต่างกับพี่เจนอย่างกับฟ้ากับเหว เพราะว่าพี่เจนเป็นคน friendly ร่าเริงอารมณ์ดีมาก พี่เจนก็เลยนั่งหน้าบูดเป็นตูดลิงว่าจะจีบกีตาร์ยังไงดี อยู่ๆก็คิดถึงทฤษฎี ยี่สิบเอ็ด วันขึ้นมา เพราะเธอเคยอ่านเจอในหนังสือ คนที่ทำอะไรซ้ำๆเดิมๆจนครบ ยี่สิบเอ็ด วัน จะกลายเป็นความเคยชิน จนกีตาร์รู้สึกว่าชินที่มีพี่เจนอยู่ด้วยตลอดเวลา และให้ไปตัดสินกันในวันที่ ยี่สิบสอง เธอจะหยุดทุกอย่างถ้ากีตาร์ไม่ทักกลับมาแปลว่าเธอจีบไม่ติดตัดมาที่ตอนค่ำ วันนี้เป็นวันที่พี่เจนเริ่มจีบกีตาร์เป็นวันแรก โดยการทักไปหวัดดีน้องกีตาร์ใน ไอ จี และดูเหมือนว่ากีตาร์จะอ่านแต่ไม่ยอมตอบซะงั้น ตัดมาวันที่สามตอนพักกลางวัน พี่เจนแอบมองว่ากีตาร์เอากระเป๋ามาวางไว้ที่โต๊ะไหนในโรงอาหาร และเธอก็รีบเอาจานข้าวไปทำเป็นนั่งกินก่อน เพื่อรอให้กีตาร์มานั่งโต๊ะเดียวกันนั่นเอง สักพักกีตาร์เดินมาที่โต๊ะจริงๆ แล้วก็ยืนงงๆ เหมือนพระสงฆ์กำลังลงวัดอยู่แบบนั้น พี่เจนก็ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น ถามไปว่านั่งโต๊ะนี้เหมือนกันหรอ งั้นก็นั่งเลยไม่ต้องเกรงใจ กีตาร์ก็เลยลงไปนั่งแบบมึนๆพร้อมกับหยิบหูฟังขึ้นมาฟังเพลงไปด้วยตอนบ่ายในห้องเรียนพี่เจนก็เอาแต่ไปเดินผ่านหน้าห้องเพื่อมองกีตาร์นั่งเรียนเดินไปเดินมานึกว่ากำลังสวนสนามจนครูที่กำลังสอนอยู่เห็นแล้วก็ไล่ให้เข้าไปเรียนตัดมาวันที่ห้าตอนเช้าพี่เจนบิดมอไซค์มารอหน้าบ้านกีตาร์อย่างเท่เพื่อจะชวนไปโรงเรียนพร้อมกันแต่กีตาร์ก็ไม่ยอมไปแถมยังวิ่งหนีอีกตอนพักกลางวันระหว่างที่กีตาร์นั่งเม่อๆฟังเพลงอยู่คนเดียวข้างสนามบอลพี่เจนก็เดินมาถามว่าฟังเพลงอะไรเธอขอฟังด้วยคนได้ไหมกีตาร์ก็บอกว่าหูฟังเขาเสียฟังได้ข้างเดียวซึ่งนั่นไม่ใช่ปัญหาสำหรับพี่เจนพอเธอพกหูฟังสำรองมาด้วยไม่พอพี่เจนยังขอเลือกเพลงรักซึ้งๆอีกด้วยและดูเหมือนว่าต่างคนจะต่างเขินกันไม่กล้ามองหน้ากันเอาแต่นั่งมองสนามบอลอยู่แบบนั้นและพี่เจนก็ยังทุ่มเทซื้อน้ำซื้อขนมไปให้กีตาร์ทุกวันคอยไปหาทุกครั้งที่มีเวลาไปอยู่เป็นเพื่อนทักแชทไปคุยทุกวันจนเวลาผ่านไปสิบห้าวันตอนเช้าพี่เจนแอบเอาช็อกโกแลตมาใส่ไว้ที่ใต้โต๊ะของกีตาร์แต่เว้นมันดันเห็นและแอบกินก่อนซะงั้นพอกีตาร์มาถึงพี่เจนก็ส่งข้อความมาหาว่าเห็นขนมที่พี่เจนเอาไปให้ไหมแต่พอกีตาร์หามันดันไม่มีซะงั้นจนหันไปเห็นปากเว้นเลอะช็อกโกแลตฟันที่ดำเป็นถ่าน charcoal เลยกีตาร์ก็เลยรู้ว่าใครเป็นคนเอาไปแต่เขาก็ไม่ได้โกรธอะไรตอนเย็นพี่เจนชวนกีตาร์ไปนั่งกินขนมที่คาเฟ่ด้วยกันและครั้งนี้เองทำให้ทั้งสองคนได้คุยและรู้จักสนิทกันมากขึ้นกลับมาที่บ้านพี่เจนก็ทักแชทไปถามกีตาร์ว่าชอบไปเที่ยวที่ไหนกีตาร์ก็บอกว่าเขาชอบที่สงบสงบพี่เจนก็เลยบอกให้กีตาร์พาเธอไปสถานที่ที่กีตาร์ชอบบ้างได้ไหมกีตาร์ก็ตอบว่าโอเควันต่อมาหลังเลิกเรียนพี่เจนก็มานั่งรอกีตาร์ตามที่ตกลงกันไว้ว่าจะพาเธอไปสถานที่ที่กีตาร์ชอบพอกีตาร์มาถึงพี่เจนก็ยื่นหมวกกันน็อกให้และกีตาร์ก็ซ้อนท้ายมอไซค์พี่เจนออกไปและสถานที่ที่กีตาร์พาพี่เจนมาก็คือสวนสาธารณะข้างแม่น้ำนั่นเองเป็นที่ที่เงียบและสงบมากๆหลังจากที่ทั้งคู่นั่งเล่นกันจนมืดพี่เจนก็ขี่มอไซค์มาส่งกีตาร์ที่บ้านโดยที่ไม่รู้เลยว่าพ่อกีตาร์กำลังแอบมองอยู่หลังจากกีตาร์เดินเข้าบ้านพ่อก็เดินเข้ามาต่อว่ากีตาร์เรื่องนั่งมอไซค์แถมยังให้ผู้หญิงมาส่งอีกเพราะว่าบ้านนี้มีปมเกี่ยวกับมอไซค์โดยที่กีตาร์พาแม่ขี่มอไซค์แล้วไปโดนรถชนทำให้กีตาร์ต้องเสียแม่ไปพ่อก็เลยไม่อยากให้กีตาร์นั่งมอไซค์อีกแต่พ่อก็ยังโทษว่ากีตาร์คือต้นเหตุทั้งหมดที่ทำให้แม่จากไปทั้งๆที่ตัวเองเป็นคนบอกให้กีตาร์ขับไปเองวันนั้นแท้ๆตัดมาตอนกลางคืนพี่เจนทักแชทมาถามกีตาร์ว่าพรุ่งนี้ไปเรียนด้วยกันไหมแต่กีตาร์ก็หายไปไม่ยอมตอบเธอเลยระหว่างนั้นเองแม่ของพี่เจนก็เดินเข้ามาบอกข่าวดีว่าอีกไม่นานเราจะย้ายไปอยู่ต่างประเทศกันเพราะมันคือความฝันของพี่เจนตั้งแต่เด็กพี่เจนได้ยินแบบนั้นก็ดีใจมากแต่อีกใจก็ยังคิดถึงกีตาร์อยู่วันต่อมาที่โรงเรียนพี่เจนมาปรึกษาเพื่อนเรื่องที่กีตาร์ไม่ตอบแชทเธอเลยอยู่ๆก็หายไปเพื่อนก็เลยให้คำแนะนำว่าให้เลิกสนใจกีตาร์อีกเดือนเดียวก็เรียนจบแล้วแถมพี่เจนต้องย้ายไปอยู่ต่างประเทศแล้วด้วยตั้งแต่วันนั้นจากคนร่าเริงพี่เจนกลายเป็นคนพูดน้อยลง สีหน้าดูไม่สดใสเหมือนเดิม มาทางฝั่งของกีตาร์ด้วยความที่พ่อไม่อยากให้ยุ่งเกี่ยวกับมอไซค์เขาเลยเลือกที่จะไม่ตอบพี่เจนเป็นทางออกที่ดีที่สุด และเวลาก็ผ่านไป ยี่สิบเอ็ด วัน เวนที่เห็นตาแปลกๆในช่วงนี้ ก็เลยคิดว่าโดนพี่เจนหักอกมา แต่กีตาร์ก็บอกว่าเขาเป็นคนไม่ตอบแชทพี่เจนเอง พอรู้สึกว่ายังไม่สามารถดูแลใครได้ เวนก็เลยทำได้แค่ปลอบ และก็เดินเอาดอกไม้ไปให้สาว เพราะวันนี้ตรงกับวันจบการศึกษานั่นเอง ซึ่งสาวที่เวนเอาดอกไม้ไปให้ ก็คือเพื่อนสนิทของพี่เจนที่เคยมาสืบเรื่องกีตาร์ กีตาร์ที่เห็นทุกคนมีความรักก็ได้แต่เดินคอตกใส่หูฟังกลับบ้านไปแบบเหงาๆ ระหว่างทางเขาก็เจอพี่เจนกำลังโดนน้องๆลุมขอถ่ายรูปอยู่ แต่ตัวเขาเองก็ไม่กล้าเข้าไปทัก ตัดมาที่บ้านอยู่ๆกีตาร์ก็เห็นพ่อนั่งร้องไห้ พร้อมกับเดินเข้ามากอดและบอกว่าขอโทษ เหมือนว่าพ่อจะหลุดออกจากความคิดเดิมๆได้แล้ว หลังจากที่แม่เสียไปหลายปี พ่อเอาแต่โทษตัวเองโทษทุกคน นั่งจมอยู่กับความเศร้า แต่วันนี้พ่อได้นั่งทบทวนตัวเอง และหลุดพ้นจากความเศร้านี้ได้ พ่อบอกกับกีตาร์ว่าเราเหลือกันแค่สองคนแล้วนะ หลังจากที่ทั้งคู่พูดคุยปรับความเข้าใจกันแล้ว พ่อก็ถามกีตาร์ว่ายังคุยกับผู้หญิงที่มาส่งหน้าบ้านวันนั้นอยู่ไหม กีตาร์ได้ยินแบบนั้นก็นึกขึ้นได้ว่าพี่เจนคือคนที่เขาอยากให้อยู่ด้วยในชีวิตมากที่สุด เขาไม่รอช้าตัดสินใจวิ่งออกจากบ้านไปหาพี่เจนที่โรงเรียนทันที และโชคดีที่พี่เจนยังไม่กลับ กีตาร์พูดไปพร้อมกับเสียงหอบแหกๆว่าเขาชอบพี่เจน พี่เจนก็เลยถามว่าทำไมเพิ่งมาบอกตอนนี้ หายไปไหนมาตั้งหลายวัน กีตาร์เลยบอกเหตุผลทั้งหมดว่าตอนแรกเขาคิดว่าตัวเองยังไม่พร้อมที่จะดูแลใคร แต่ตอนนี้เขาอยากลองดูสักครั้ง พี่เจนก็เลยบอกไปอีกว่าเธอต้องย้ายไปอยู่ต่างประเทศกับแม่สามปี ซึ่งกีตาร์ก็ยืนยันว่าเขาจะรอ และเขาก็ทำได้จริงๆ สามปีต่อมาหลังจากพี่เจนเรียนจบ ทั้งคู่ก็ได้นัดเจอกันอีกครั้งที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง จบลงไปแล้วสำหรับ ยี่สิบเอ็ด วันฉันรักเธอเป็นยังไงกันบ้าง ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ และอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากช่องเรา บ๊ายบาย